นายกสมาคมเชิญคุณพันนีนะคะบนเวทีกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานด้วยค่ะ ค่ะนายกสมาคมในปีนี้เป็นชาวอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งก็ จะได้นำเงิน จากการกุศลในครั้งนี้ไปช่วยเหลือ โครงการและสานต่อโครงการของสมาคมไทยอีสานต่อไปนะคะเชิญค่ะ
กราบสวัสดีท่านกงสุลใหญ่ แห่งนครนิวยอร์กท่านเสเทอศักดิ์ใจอารี และภริยา พี่หมอ พี่หมอผู้ชงและภริยา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาในงานวันนี้ ดิฉันนางพนีโตวรานนท์ ในนามนายกสมาคมอีสาน และคณะกรรมการจัดงานรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดี ที่มีโอกาสต้อนรับทุกๆท่านที่มาร่วมงานอีสานบอล ในวันนี้ซึ่งทางสมาคมได้เชิญสมาชิกสมาคมต่างๆตลอดทั้งชาวไทยและต่างชาติ มาร่วมพบปะสังสรรค์เผยแพร่วัฒนธรรมของชาวอีสาน และร่วมบริจาคปัจจัยสมทบทุน ซึ่งทางสมาคมได้ปฏิบัติเป็นประเพณีติดต่อมาทุกปี ดิฉันจึงขอเรียนให้ทุกท่านทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้คือ เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือเป็นทุนศึกษาทุนอาหารกลางวันเด็กนักเรียนผู้ด้อยโอกาสในภาคอีสาน สมทบเป็นทุนการศึกษานักศึกษาแพทย์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา สมทบทุนซื้อเครื่องครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี สมทบทุนสร้างห้องน้ำห้องสุขา และซ่อมแซมกุฏิสงฆ์วัดป่าคูเมือง อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในโอกาสนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านกงสุลใหญ่สมใจตะเภาพงษ์ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในงานในวันนี้ขอขอบคุณท่านพันเอกพิเศษเทิดศักดิ์ใจอารี และภริยา ที่ให้เกียรติ ที่ให้เกียรติมาร่วมร้องเพลงการกุศลกับสมาคมอีสานในครั้งนี้ด้วย ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานและขอขอบคุณบริษัท ห้างร้าน และผู้มีจิตศรัทธาที่ได้ร่วมบริจาคเงิน สนับสนุนช่วยเหลือในกิจกรรมของสมาคม ขอขอบคุณสื่อมวลชนที่ที่ได้ช่วยประชาสัมพันธ์ งานของสมาคม ขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับคณะกรรมการจัดงาน อดีตนายกสมาชิกสมาคม และคณะครูอาสาทั้งห้าท่าน โดยเฉพาะอาจารย์กิติพิช ชุนประดับและอาจารย์ชนทีเจริญเกียรติที่ช่วยเหลืองานข้อมูลเอกสารและช่วย ออกแบบเวทีได้อย่างสวยงาม และ คุณอำนาจมั่นกลางที่ช่วยเหลือประสานงานต่างๆ ขอขอบคุณ คุณสิริพรสัจบุตรที่กรุณามาช่วยดูแลและจัดดอกไม้ และบริจาคค่าดอกไม้ให้กับสมาคม ขอขอบคุณคุณมาลัยพันธ์กำเนิดพันธ์วงดนตรีสวิงที่มามอบสีสัน ความบันเทิง และร่วมบริจาคเงินสนับสนุน ขอขอบคุณคุณวีระคุณวีระบำรุงศรีที่ให้เกียรติมามอบความบันเทิง ขอขอบคุณคุณอรอุสาที่เป็นบุคคลสำคัญในการจัดหาทุน และประสานงานในครั้งนี้อย่างดียิ่ง ขอขอบคุณคุณสุกัญญา คุณปรึกษาที่ให้ความช่วยเหลือเรื่องการเดินแฟชั่นโชว์การกุศล และประสานงานในครั้งนี้ ขอขอบคุณคุณทานตะวันรุ่งศรีที่ให้เกียรติมาเป็นพิธีกร ดำเนินงานในครั้งนี้ ขอขอบคุณท่านไพฑูรย์โชติชัยพงศ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชน จังหวัดภูเก็ตที่ให้เกียรติและแสดงความยินดีกับสมาคมอีสาน และขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจและช่วยเหลืองาน ในครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกจงดลบันดาลให้ท่าน และครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงตลอดกาลนานเทอญ นางพันนีตวรานนท์นายกสมาคมอีสานแห่งนครนิวยอร์ก
ขอบพระคุณนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ ขอเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่ ท่านสมใจตะเภาพงศ์นะคะ กรุณาเป็นประธานในงานในวันนี้ กล่าวเปิดงานด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สมาคมไทยอีสานนะคะ ขอต้อนรับท่าน มาสู่นครนิวยอร์กนะคะ ท่านจะได้เป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะก็ขอแนะนำตัวอีกรอบนะคะเผื่อบางท่านยังไม่รู้จักก็ชื่อสมใจตะเภาพงษ์นะคะ เป็นกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์ก เดินทางมาถึงเมื่อสิบเจ็ดกรกฎาคมเพิ่งครบสองเดือนเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะ เอ่อก็ ตั้งแต่มาถึงนี่สองเดือนก็สัมผัสได้ถึงความ อบอุ่นนะคะแล้วก็ความเข้มแข็งของชุมชนไทยในนครนิวยอร์ก เอ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มา เข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติประจำปีก็ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ได้ไปร่วมพบปะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีและก็ความเข้มแข็ง ของชุมชนไทยในนครนิวยอร์ก ในโอกาสนี้ต้องขอประทานโทษที่มาช้าเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ ต้องไปร่วมงานครบรอบหนึ่งปี Little Thailand Way ก็เมื่อกี้พอเสร็จ งานเขาบ่ายโมงก็วิ่งมาที่นี่เลยนะคะก็ก็ขอประทานโทษที่มาช้าไปนิดนึงก็ ตั้งใจที่จะมาให้ได้ทั้งสองสองงาน ในโอกาสที่มีงานของอีสานบอครั้งที่ สี่สิบสามเนี่ยดิฉันก็ขอขอบพระคุณทางประธานและก็ผู้จัดนะคะที่ให้เกียรติทางสถานกงสุลใหญ่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ มันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยที่นี่นะคะแม้ว่าจะอยู่ในต่างแดนแต่ว่าก็ยังมีความรักความผูกพันในประเทศไทยแล้วก็ ในต่างจากจังหวัดที่ตัวเองมาก็เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความคุณงามความดีแล้วก็ความสมัครสมานสามัคคีกันก็ขอให้ ดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องนะคะคือมันก็จะเป็นสิ่งที่สะท้อนอัตลักษณ์ความเป็นไทยวัฒนธรรมไทยที่ดีนะคะก็ ในโอกาสนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ได้จัดงานครั้งที่ สี่สิบสาม แล้วนะคะฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาในงานนี้ก็ไม่อาจจะเสียเวลามากก็เดี๋ยวทางสถานกงสุลเนี่ยมี มีโทกมีของที่จะมอบให้ด้วยอะค่ะ พี่นัท คือพี่นัทไปไหนละ เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยว พอดีทางเราเอ่อทางสถานกงสุลมี มีมีเอ่อ เงินจำนวนเล็กน้อยที่จะช่วยสมทบ เอ่อที่วัตถุประสงค์ของอีสานบอนะคะที่จะไปช่วยนักเรียนนักศึกษาแล้วก็เยาวชนในภาคอีสานเราก็มีมีมามามามอบให้แต่เอ่อเดี๋ยวจะมอบเป็นเอกสารไว้ก่อนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอมอบได้เลยไหมคะ
สมาคมไทยอีสานกราบขอบพระคุณสถานกงสุลและท่านกงสุลใหญ่และคณะข้าราชการทุกท่านที่กรุณามอบของขวัญนะคะมอบเงินจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นกองทุนสนับสนุนโครงการของสมาคมไทยอีสานนะคะขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอณโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านสักนิดหนึ่งค่ะ นายกสมาคมไทยอีสานรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านมาในงานในคืนนี้และขอต้อนรับท่านที่มาเป็นขวัญและกำลังใจให้กับชาวอีสานให้กับทุกๆท่านที่อยู่ในนิวยอร์กนะคะซึ่งท่านก็ กรุณา มารับราชการที่นี่นะคะและก็ ขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีอีกสักครั้ง นะคะให้คนมารับดอกไม้ไปนะคะเพื่อท่านที่จะ ได้อยู่เป็นเกียรติกับนายกสมาคมอดีตนายกสมาคมทุกท่านนะคะเชิญบนเวทีค่ะอดีตนายกสมาคมไทยอีสานขอเรียนเชิญบนเวทีนะคะเพื่อร่วมร้องเพลงตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ตามประเพณีของเราท่านต้องยืนเป็นเกียรตินะคะเพื่อให้เราได้ถ่ายรูปได้สวยงามค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญคุณบุญชูคุณประสาท